ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ไปกับรายการ ร่วมสร้างประเทศไทย
10 นาฬิกากับอีก 19 นาทีค่ะคุณผู้ฟัง พบกันในช่วงเวลาของรายการร่วมสร้างประเทศไทย FM 98 MHz ดิฉันเหมวดีค่ะ และ ทักทายคุณผู้ฟังที่รับฟังกับ วิทยุ AM ด้วยนะคะ 864 กิโลเฮิรตซ์เราอยู่เคียงข้างกัน ทุกแห่งที่รับฟังเราได้และรวมถึงคุณผู้ฟังที่ติดตามอยู่บนเพจ Facebook ของเรานะคะชื่อ Live FM 98 MHz Radio Thailand พัทลุงค่ะ วันนี้มีข่าวคราวความเคลื่อนไหวของการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่อย่างเป็นทางการมาฝากกันด้วยนะคะว่าได้ลงมาติดตามงานในพื้นที่ไหนกันบ้างและพื้นที่ไหนที่รัฐมนตรีได้ลงพื้นที่ไปติดตามงานกันแล้ว และก็มี ข่าวของการรถไฟแห่งประเทศไทย งดเดินในเส้นทางสายใต้นะคะวันนี้ 22 พฤศจิกายนขบวนรถเร็วที่ 168 ขบวนรถด่วนที่ 86 ขบวนรถด่วนที่ 40 และ 42 สอบถามเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ฟัง call center 1690 ค่ะเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ได้มีน้ำท่วมเส้นทางที่บริเวณอำเภอชะอำนะคะและบริเวณหนองศาลาที่มีปริมาณน้ำที่สูงและเป็นระยะทางที่ ยาวนะคะทำให้ขบวนรถไฟไม่สามารถผ่านได้แล้วก็มีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งก็ทำให้ได้การรถไฟก็ได้งดเดินรถไฟจากกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้นะคะใน ทุกๆขบวนที่จะ เดินทางสู่ภาคใต้และวันนี้ก็ งดเดินทางในเส้นทางสายใต้อีกวันหนึ่งก็เพื่อความถูกต้องของข้อมูลนะคะคุณฝั่งโทรศัพท์ไปสอบถามกันได้ค่ะที่ call center นะคะ 1690 ค่ะ
074829900 ติดต่อสื่อสารทุกช่วงรายการวิทยุแห่งประเทศไทยพัทลุง
ค่ะสำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่อย่างเป็นทางการที่เดินทางมาประชุมที่จังหวัดสงขลานะคะในวันที่ 28 พฤศจิกายนวันอังคารที่จะถึงนี้นะคะรัฐมนตรีก็ได้ลงพื้นที่กันหลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดนะคะถ้าหากว่าคุณฟังได้ติดตามข่าวสารและสำหรับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 หรือว่ากรมประชาสัมพันธ์ซึ่งรับผิดชอบการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ 7 จังหวัดภาคใต้ตอนล่างก็ได้เปิดช่องทางเผยแพร่ ภารกิจนะคะของ ครม.เรียกกันย่อๆนะคะว่าครม.ภาคใต้ในรอบนี้เนี่ยวันที่ 27-28 พฤศจิกายนแต่ก็มีบางท่านเนี่ยได้ลงพื้นที่มา ล่วงหน้ากันแล้วนะคะโดยคุณฟังเข้าไปที่มาที่เพจของสวท.พัทลุงก็ได้นะคะก็จะมี QR code ขึ้นให้ตอนนี้ดิฉันได้ไปใส่ไว้แล้วเมื่อสักครู่นะคะส่อง QR code และเพิ่มเพื่อนกันได้อันนี้ก็คือช่องทางการสื่อสารผ่าน LINE นั่นเองนะคะโดย เป็น LINE @ครม.ภาคใต้เพิ่มเพื่อนกันนะคะก็จะมี รวมภาพการประชุมครม.ภาคใต้และภาคใต้ชายแดนนะคะมีภารกิจรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีภาคใต้ภารกิจการลงพื้นที่ของคณะรัฐมนตรีรวมถึงเว็บไซต์ช่องทางการรับชม ข่าว การรับข่าวในโซเชียลมีเดียของทุกๆสื่อทุกๆสถานีวิทยุทุกๆสถานีโทรทัศน์หรือว่า NBT นะคะก็รวมไว้อยู่ ในเมนูครม.ภาคใต้อันนี้ นะคะหรือว่าคุณฟังจะเข้าไปที่ เว็บไซต์ครูใหญ่ .com ก็ได้นะคะตรงนี้ก็จะ เข้าไปแล้วก็เลือกที่เมนูครม.ภาคใต้อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับ กำหนดการลงพื้นที่ดูงานของ คณะรัฐมนตรีคณะรองนายกรัฐมนตรีเริ่มกันที่สำนักนายกรัฐมนตรีนะคะพลอากาศเอกประจินจันตองนะคะรองนายกรัฐมนตรีในวันที่ 27 พฤศจิกายนวันจันทร์ที่จะถึงนะคะท่านก็จะไปที่ ท่าเทียบเรือปากบาราศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้าออกเรือประมงปากบารา ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลนะคะตรวจเยี่ยมและรับทราบแนวทางการดำเนินงานและ ปัญหาอุปสรรคในพื้นที่ท่าเรือ จากนั้นก็จะไปที่ฟ้าใสฟาร์มหมู่ที่ 5 ตำบลควนสตออำเภอควนโดนจังหวัดสตูลนะคะตรวจเยี่ยมฟาร์มผลิตพืชอินทรีย์ผลิตผักสมุนไพรแชมพูสบู่น้ำใบย่านาง และผลิตเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะคะนั่นก็คือที่ ฟ้าใสฟาร์ม จากนั้นไปที่กลุ่มเพาะเห็ดนางฟ้า ภูฐานที่ตำบลควนสตออำเภอควนโดนจังหวัดสตูลไปดู ตรวจเยี่ยมและรับทราบแนวทางการดำเนินงานเตามณฑลแบบประยุกต์2กระทะก็คือเตาประหยัดพลังงานนั่นเองค่ะคุณฟังภายใต้โครงการเพิ่มสมรรถนะด้านการบริหารและจัดการพลังงานครบวงจรชุมชนนะคะ จากนั้นท่านรองนายกรัฐมนตรีพลอากาศเอกประจินจั่นตองไปที่ ไปที่โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำคลองดุสน อำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลอันนี้เยี่ยมชมและ รับทราบแนวทางการดำเนินงานโรงไฟฟ้าพลังน้ำคลองดุสนนะคะนั่นคือในพื้นที่จังหวัดสตูลภารกิจของท่านรองนายกรัฐมนตรีพลอากาศเอกประจินจันตองในวันที่ 27 พฤศจิกายนค่ะส่วนท่าน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายออมสินชีวพฤกษ์วันที่ 26 พฤศจิกายนวันอาทิตย์นะคะคุณผู้ฟังไปที่ท่าเรือปัตตานีอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี และไปที่สมาคมประมงพื้นบ้านจังหวัดปัตตานีค่ะไปตรวจเยี่ยมพื้นที่ท่าเรือปัตตานีโครงการส่งเสริมธุรกิจประมงพื้นบ้านและพื้นที่เกษตรอุตสาหกรรมโรงงานปาล์มพัฒนาชายแดนใต้จำกัดไปที่จุดนี้นะคะมีการประชุมหารือกับภาคเอกชนด้วยค่ะอันนี้เป็นภารกิจของ รัฐมนตรีในสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะในส่วนของสำนัก ขออภัยค่ะในส่วนของกระทรวงกลาโหม ค่ะท่านพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมวันที่ 25 พฤศจิกายนวันเสาร์นี้นะคะคุณผู้ฟังไปที่ร้อยตชด445อำเภอเบตงจังหวัดยะลารับฟังบรรยายสรุปการพัฒนาเมืองเบตงและการปฏิบัติงานของ ศูนย์ปฏิบัติการอำเภอเบตงค่ะไปที่หมู่บ้านปิยมิตร2อำเภอเบตงจังหวัดยะลาตรวจเยี่ยมหมู่บ้านปิยมิตร2ค่ะจากนั้นนะคะ วันที่ 26 พฤศจิกายนท่านพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็จะไปที่ ศูนย์ครูใต้จังหวัดปัตตานี ตรวจเยี่ยมและรับฟังบรรยายสรุปการพัฒนาศูนย์ครูใต้และการพัฒนาท่าอากาศยานปัตตานีนะคะ หลังจากนั้น ท่านจะเดินทางไปที่ท่าอากาศยานปัตตานีจังหวัดปัตตานีนะคะตรวจเยี่ยมท่าอากาศยานปัตตานี และเดินทางต่อไปยังกองพลทหารราบที่15นะคะไปที่ อันนี้ตรวจความเรียบร้อยของสถานที่ตรวจราชการและก็ไปที่ ตลาดกลางปศุสัตว์จังหวัดชายแดนภาคใต้ไปที่โรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปปาล์มน้ำมันอำเภอหนองจิก ขออภัยค่ะอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีอันนี้ผ่านไปแค่2กระทรวงนะคะอีกสักครู่มาติดตามกันว่าภารกิจการติดตามนโยบายในพื้นที่ จังหวัดชายแดนภาคใต้และจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันของครม.ที่สัญจรกันมาในวันที่27และ28พฤศจิกายนนี้มีไปที่ไหนกันอีกบ้างนะคะคุณผู้ฟังคะในเรื่องของโครงการตลาดประชารัฐนะคะช่วงนี้ก็ยังเปิดรับสมัคร ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการอยู่นะคะสมัครกันได้ค่ะสำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการ ขายของนะคะไปลงทะเบียนได้ที่ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดทุกจังหวัดและศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ ทุกอำเภอทั่วประเทศค่ะมาติดตามกันต่อคุณฟังคะกับ ภารกิจของครม.ภาคใต้ ใน ห่วงเวลาตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยนะคะพรุ่งนี้จนถึงวันที่27ส่วนมากจะเน้น23 24 25 26 27นะคะ ของกระทรวงการคลังนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์ วันที่27พฤศจิกายนวันจันทร์นะคะก็จะอยู่ในพื้นที่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเยี่ยมชมการจัดกิจกรรมแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบสำหรับ ผู้มีรายได้น้อยอาทิจุดให้คำปรึกษาปัญหาหนี้นอกระบบการสาธิตอาชีพการให้คำปรึกษาทางกฎหมายการประชาสัมพันธ์ข้อมูลสินเชื่อรายย่อยระดับจังหวัดและรับฟังการบรรยายและการอบรมความรู้พื้นฐานทางการเงิน และ มอบนโยบายเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบสำหรับผู้มีรายได้น้อยและพิธีมอบใบอนุญาตประกอบธุรกิจสินเชื่อ Pico Finance และพิธีมอบสินเชื่อรายย่อยเพื่อใช้จ่ายฉุกเฉินแก่ผู้มีรายได้น้อยนะคะรวมไปถึงตรวจเยี่ยมกิจกรรมส่งเสริมการออมอันนี้เป็นภารกิจที่อำเภอหาดใหญ่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์ค่ะ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะวันที่25พฤศจิกายนวันเสาร์ค่ะคุณผู้ฟัง ประชุมที่จังหวัดพังงา เรื่อง การพัฒนาการท่องเที่ยวประจำเขตพัฒนาการท่องเที่ยวเขตอันดามันประชุมครั้งที่ 4/2560 และ ไปที่ พื้นที่เขาหลักจังหวัดพังงาตรวจพื้นที่ท่องเที่ยวย่านเขาหลักนะคะภารกิจนางกอบการวัฒนวรางกูลค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะไปที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะวันจันทร์ค่ะ27พฤศจิกายนท่าน พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ไปที่ ราชภัฏยะลาค่ะไปรับฟัง รายงานสถานการณ์ จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาไปพบปะประชาชนและมอบป้ายซ่อมบ้านผู้สูงอายุ มอบเงินกู้ประกอบอาชีพ กองทุนผู้สูงอายุมอบเงินสงเคราะห์ให้กับผู้สูงอายุในภาวะยากลำบากเด็กในครอบครัวยากจนครอบครัวผู้มีรายได้น้อยและผู้ไร้ที่พึ่งนะคะแล้วก็ไปเยี่ยมชมนิทรรศการยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัวมีพิธีปล่อยขบวนรถนะคะรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีและบุคคลในครอบครัวจากนั้นนะคะรัฐมนตรี กระทรวงพมจ.นะคะพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วก็ท่านก็จะไปที่ มัสยิดกลางประจำจังหวัดยะลาค่ะเยี่ยมเยียนและมอบสิ่งของให้โต๊ะอิหม่ามมัสยิดกลางประจำจังหวัดยะลาจากนั้นไปที่โรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิจังหวัดยะลาด้วยนะคะไปเยี่ยมเยียนคณะผู้บริหารโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิจังหวัดยะลาสุดท้ายท่านก็ไปที่ ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้ามอบเงินช่วยเหลือคนพิการค่ะอันนั้นก็ผ่านไปนะคะสำหรับ กระทรวง การท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะมาติดตามกันต่อค่ะคุณฟังคะครม.สัญจรภาคใต้รอบนี้ติดตามงานที่ไหนกันบ้างสำหรับกระทรวง เกษตรและสหกรณ์ค่ะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านรัฐมนตรีว่าการนะคะพลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะนะคะ วันที่24วันศุกร์ค่ะ มาล่วงหน้ากันเลยนะคะไปที่ ตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรสินค้ายางพาราแปลงปลูกยางพาราผสมผสานอันนี้ก็เป็นนโยบายการเพิ่มมูลค่า การเพิ่มมูลค่ายางพาราตกต่ำของรัฐบาลซึ่งก็ทำกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะจากนั้นท่านก็ไปที่พื้นที่นิคมอุตสาหกรรมภาคใต้ที่ตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่ไปเยี่ยมชมสหกรณ์การเกษตรรัตภูมิจำกัดในซึ่งอยู่ในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมภาคใต้จังหวัดสงขลาหรือว่า Rubber City ค่ะคุณฟัง จากนั้นนะคะก็ไปที่ โครงการขุดคลองระบายน้ำขนาดใหญ่คลองร1เพื่อระบายน้ำลงสู่ทะเลสาบสงขลาและ ป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนโครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการในอันเนื่องมาจากพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 ค่ะคุณฟังถ้าจำกันได้ ในคราวที่เกิดเหตุน้ำท่วม หาดใหญ่ เมื่อประมาณปี 2543 ไหมนะคะ2543 และสำหรับ ช่วงนี้ก็มีคำเตือนนะคะคุณผู้ฟังเกิด ฝนตกหนักค่ะในบริเวณ พื้นที่ป่าต้นน้ำของคลองอู่ตะเภานะคะตอนนี้ก็มีการให้ เฝ้าระวังน้ำหลากกันแล้วนะคะซึ่งก็ในพื้นที่อำเภอสะเดานะคะสำหรับคลองอู่ตะเภาก็เป็นคลองสายสำคัญนะคะซึ่งเป็นตัวชี้วัดว่าน้ำจะท่วมหาดใหญ่หรือไม่ก็ต้องดูที่คลองนี้แต่ตอนนี้มีคลองระบายน้ำขนาดใหญ่คลองร.1รองรับแล้วก็ช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่กันไปได้จากนั้นนะคะเรามาดูการติดตามงานนโยบายในพื้นที่จังหวัดพัทลุงบ้านเรากันบ้างคุณผู้ฟังวันพรุ่งนี้วันที่ 23 พฤศจิกายนค่ะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นางสาวชุติมาบุญยประพัฒน์นะคะจะลงพื้นที่ที่ บ้านเขากลางอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงไปตรวจเยี่ยมแปลงใหญ่ขออภัยค่ะไปตรวจเยี่ยมนาแปลงใหญ่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเขากลางและหารือกับรองศาสตราจารย์สมบูรณ์ดวงแก้วนะคะจากนั้นค่ะไปที่แปลงเกษตรกรนายปลื้มจันทุงค่ะอยู่ที่หมู่ 6 ตำบลเกาะเต่าอำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุงนะคะไปตรวจเยี่ยมแปลงเกษตรที่ ได้รับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์มังคุดและ ผักเหลียง และจะขอการรับรองเพิ่มนะคะ ในพืชลองกองโหอันนี้เยี่ยมยอดมากเลยนะคะแปลงเกษตรกรนายปลื้มจันทุงค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะที่จะมีการติดตามงานในพื้นที่จังหวัดพัทลุงบ้านเราก็คือ ที่แปลงเกษตรกรหมู่ 13 ตำบลเกาะเต่า อำเภอป่าพยอมเช่นเดียวกันนะคะเมื่อสักครู่นั้นหมู่ 6 นะคะของคุณปลื้มจันทุงอันนี้ไปที่หมู่ 13 ไปตรวจเยี่ยมแปลงกลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตอาหารปลอดภัยทุ่งนานอกนะคะก็จะมีการปลูกข้าวโพดชะอมพริกขี้หนูมะเขือผักบุ้งคะน้าข่าโหระพาค่ะ เป็นพื้นที่เป้าหมายในการบูรณาการขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์อีกเช่นเดียวกันนี่คือในวันพรุ่งนี้ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงเราก็จะได้ต้อนรับท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นางสาวชุติมาบุญยประภัสและเมื่อวานนี้นะคะเวลา 17 นาฬิกาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงนายกู้เกียรติวงศ์กระพันท่านก็ได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงนางสาวดวงพรบุญครบได้ลงพื้นที่ไป เตรียมพื้นที่ล่วงหน้าและก็ไปเยี่ยมจุดทั้ง3จุดที่ดิฉันได้นำเรียนเมื่อสักครู่แล้วนะคะอันนี้ก็คือความคืบหน้าในจังหวัดพัทลุงเราก็ได้รับ การติดตามนโยบายในการ ลงพื้นที่ของครม.ภาคใต้ในครั้งนี้ด้วยค่ะส่วนท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นางสาวชุติมาบุญยประภัสเนี่ยหลังจาก นั้นนะคะหลังจากวันพรุ่งนี้เนี่ยท่านวันที่24นะคะ24วันศุกร์ค่ะท่านก็จะไปที่ท่าเทียบเรือประมงสงขลาไปตรวจเยี่ยมชมท่าเทียบเรือประมงสงขลาและท่านก็จะไปที่ บริษัท SPC Snack Foods จำกัด อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่นะคะก็จะไปเยี่ยมชมโรงงานแปรรูปขนมจากข้าวกล้องสังหยด ข้าวสังหยดซึ่งเป็นข้าว ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ความภาคภูมิใจของจังหวัดพัทลุงนะคะท่านก็จะไปเยี่ยมชมที่โรงงานนี้ไปดู การแปรรูปขนมจากข้าวกล้องสังหยดและข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะและ อีกหนึ่งกิจกรรมของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์วันที่27ก็ไม่มีนะคะเพราะว่าท่านได้มาติดตามเมื่อวันที่6พฤศจิกายนแล้วก็คือมาติดตามในเรื่องของ โครงการมอบนโยบาย การดำเนินงานต่างๆให้กับข้าราชการในกระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่จังหวัดสตูลสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอันนี้ท่านก็ได้เดินทางมาแล้วล่วงหน้านะคะภารกิจท่านก็ไม่มีนะคะมีแต่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่28พฤศจิกายนนะคะอีกสักหนึ่งกระทรวงค่ะคุณผู้ฟัง กระทรวงคมนาคมก็ ท่านนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมวันที่ 26 นะคะวันอาทิตย์ท่านก็จะไปดูโครงการก่อสร้างถนนสายสข1027นะคะแยกทางหลวงหมายเลข 4 ไปปาดังเบซาอำเภอสะเดาและไปดูโครงการก่อสร้างทางหลวง แยกทางหลวงหมายเลข 4 ไปด่านสะเดาแห่งที่ 2และก็ไปติดตามโครงข่ายคมนาคมในพื้นที่ภาคใต้และภาคใต้ชายแดนอันนี้ไปที่ สำนักงานทางหลวงที่ 18 นะคะ สำหรับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมท่านรัฐมนตรีดร.พิเชษฐ์ดุรงคเวโรจน์นะคะก็วันที่ 27 วันจันทร์นะคะคุณผู้ฟังไปที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาอันนี้ก็ไปตรวจเยี่ยมการใช้เทคโนโลยีภูมิสารสนเทศและเครื่องมือตรวจอากาศอัตโนมัติในการติดตามเฝ้าระวังสภาพอากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกและไปตรวจเยี่ยมการใช้คอมพิวเตอร์สมรรถนะสูงนะคะเพื่อการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ 10:00 นกับอีก58 นาทีแล้วนะคะ หลังจากฟังข่าวต้นชั่วโมงจบลง ติดตามรายการเช็คอินถิ่นเมืองลุงนะคะวิทยุเครือข่ายเพื่อการท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุงรับฟังพร้อมกัน นะคะ10คลื่นความถี่นะคะส่วนอีก2คลื่นอีก3คลื่นความถี่ก็ออกอากาศในวันอาทิตย์นะคะ วันนี้นำท่านผู้ฟังไปที่ เจ้าของศูนย์การเรียนรู้สวนลุงนวยนะคะคุณอำนวยวงชูไปคุยกัน และก็ไปเช็คอินถิ่นเที่ยวกับน้ำตกควนน้ำผุดนะคะไปพบกับผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะคุณปรีชาเพชรบรรจบติดตามกันนะคะ ดิฉันเหมวดี เกตพันธ์สวัสดีค่ะ